หยิบอะไรได้ขอเอามารีวิวก่อน หกสิบ เอส แอล หกสิบ S S หกสิบ เอส แอล นะคะ เสื้อลูกไม้ปนเดท งานลูกไม้สายลูกไม้ มาดูไลฟ์นี้เลย สี่พันสองร้อย บาทราคาดีงามมาก ใครอยากได้กระสอบรีวิวลูกค้าแคปภาพ แล้วทักแชท ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดขายอย่างเป็นทางการนะคะ ลูกค้า แต่ถ้าลูกค้าสนใจเคยเล่นงานรุ่นนี้แล้วป้ายนี้อยู่แล้ว ทักแชทได้เลยลูกค้านะคะ ทักแชทสั่งซื้อได้ตั้งแต่วันนี้เลย แต่ว่าถ้าเปิดขายทางการลงราคาลงตารางอะไรพวกนี้หน้าเพจอะลูกค้าขารอติดตามวันจันทร์นะจ๊ะอุ้ย เสื้อลูกไม้ปนเดทค่ะ แรงมากสีดีมากอ้าวได้ได้ได้มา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 
น้องแนนจะต้องบอก มียี่สิบโลก
หกสิบเอส
สวย
แอล สี่พันสองร้อย มียี่สิบกระสอบค่ะล็อตแรกล็อตนี้ ดูดิ
เลิศมาก
สวยมาก
บอสเราทำเสียง เลิศ
บอสทำบอสบอสเลิศมากสิ เอ๊ะ มันเลิศมันเลิศ
มันเลิศ
เขามีเดทด้วยอ๋อเป็นเสื้อปนกับเดท
ใช่ค่ะ เสื้อลูกไม้ปนเดทนี่งานครอบจ้ะ
อุ๊ยลูกค้าแรงมากเลือกเดทเด็กสีสดๆให้สักสองลูกสิคะ
แรงมากยังไม่ได้เปิดรีวิวปรบมือ
เดทกี่ลูกเดทเด็กกี่ลูก
ไม่กี่ลูกอะ
มาสามสี่ลูกแล้ว
โอเคได้เลย
โอ้ยราคานี้ให้ให้มามากไปไหมเนี่ย ให้มาสวยมากไปเนี่ย
พี่อะไร พี่อะไรพี่พัชรินพี่พัชรินคิงนะคะพี่พี่กิ่งหรือเปล่า พี่พัชรินกิ่งนะคะพี่พี่จ๋าเดี๋ยวหนูหาปังปังให้
บอสอะเข้าใจเลือกนะเดทเด็กอะล็อตเนี้ยได้มาเยอะนะสิบหก
สิบหกอุ๊ย
ใช่ สิบหก
สิบหกเลิศมาก
บอกว่าตู้ต่อไปที่จะเข้าลูกเดียว
อ่ะเพราะฉะนั้น
อ่ะเพราะฉะนั้น
ไม่รู้ตู้นี้มันมายังไงสิบหกเลย
ใครไวใครได้
มาต่อจ้ะพี่จ๋าเสื้อลูกไม้ปนเดทเก้าสิบกิโลสี่พันสองร้อยบาทงานลูกไม้สีอุ้ยเอาบอสหอยรอบ
อุ้ย
มันเลิศนะ มันเลิศ
เท่าไหร่คะเดทเด็กเดทเด็กหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยจากรหัส ยี่สิบเจ็ด จีนะคะ
เป็นผ้าบางล้วนนะคะเด็ก
เดทเด็กเป็นงานฤดูร้อน
อ่า
ยี่สิบเจ็ด จี มีแค่สิบหกลูกนะคะลูกค้าขา
แล้วเมื่อกี้
มีแค่สิบหกลูก
พาดูกระสอบแล้วด้วยสีดีมาก
สวยแบบสีหวานชมพูเลยแม่เดินดูหลายกระสอบแล้ว
ใช่ รุ่นเนี้ยขายดีนะคะขายดีมาก
อุ้ย อันนี้ต้องเป็นสินค้าขายดีแน่เลยอะ
ใช่เพราะว่างานสวยเป็นลูกไม้แบบอลังการใช่แม่เป็นลูกไม้อลังการนะคะอุ๊ยอุ๊ยมีทั้งเสื้อแล้วก็งานลูกไม้ปนกันในกระสอบ
แล้วราคาถูกด้วย แอดแอด ของแตก
แอดพีออกมา แอดมุกไปอยู่ตรงกลางเลย อะ หาเสื้อแอดพิงใส่ใหม่หน่อย เอาพี่พี่ถอดพี่ถอดเสื้อเปลี่ยนนะครับป่ะ
ดูนะลูกค้าแต่ผ้ามันไม่อยู่แต่ว่ามันแบบว่าเสื้อผ้าอยู่มันเหมือนแบบมือหนึ่งโละมาเยอะมาก
สวยมีทั้งแบบ
คือ
ตำนาน
จะบอกว่าว่างาน ซี เอ็น อ่ะ
อ่ะ
ลูกค้าเน้นแฟชั่นไม่เน้นแบรนด์นะถ้าลูกค้าเน้นแบรนด์ไปงานญี่ปุ่นเลยแต่ถ้าเน้นแบบแฟชั่นแฟชั่นมือหนึ่งอ่ะเนี่ยเล่นงานญี่ปุ่นเอ้ยงานจีนได้เลย
อุ้ย
ซี เอ็น
อันนี้เป็นแบบสไตล์นั้นเลยอะ
จะไม่ค่อยออกแบรนด์แต่ออกแฟชั่น
ใช่แล้ว
สไตล์แบบเจ้าหญิง
นะคะจะไม่ค่อยเน้นแบรนด์แต่ว่าเน้นแฟชั่นมากลูกค้านะคะมีทั้งเดรสทั้งลูกไม้
อุ้ย สับสับไป
ปนกันแล้วราคาดีด้วย
สับสับ
สี่พันสองร้อย สี่พันสองร้อยลูกค้า
อุ้ยน่าซื้อมากแอนแนน
ลูกค้าคนไหนที่ซื้อพวกรวมผ้าลูกไม้ เอฟ เจ อะไรพวกนี้ตอนนี้ของขาดนะคะลูกค้านะตอนนี้ของขาดหายากนะคะของเข้ามาแต่ละล็อตน้อยมากก็เอาตัวนี้ไปขายเสริมได้เลยนะคะมันเป็นแฟชั่น
มีสายฝอเวอร์ อุ้ย
สี่พันสองร้อย
สี่พันสองปรับราคาเร็ว
ปรับราคาขึ้นเร็วเพราะว่ามันสวยมากนี่ดูดิสวยมากเลย
ผ้ามันขาว คนแอมบอก ผ้ามันขาวจัด
นี่ลูกไม้อลัง ลูกค้าเป็นมินิเดสแบบลูกไม้อลังใส่เข้าวัดเข้าวาทำบุญ
ใครอยากเอารีวิว F มาเลยนะแม่ ยี่สิบเจ็ด C
รีวิวส่ง
ไม่ใช่มั่ว
หกศูนย์ เอส แอล
หกศูนย์ เอส แอล นะเขาชอบทำอะไรแบบแบบแบบอยู่ดีเขาอยากเขาอยากฟรีเขาก็ฟรี
ใช่
หกศูนย์
อ่ะ
เอส แอล ค่ะ
อ่ะใช่
อ่ะต่อสิ พูดต่อสิ เท่าไหร่กี่กิโลซื้อราคาละสินค้าอะไร
อ่ะ ตัวนี้ หกสิบ เอส แอล เสื้อปน
เสื้อลูกไม้เสื้อลูกไม้ปนเดท
เดทลูกไม้ เสื้อลูกไม้ปนเดท
เก้าสิบกิโล ฟาดหน้าหนึ่ง สวยสะบัดเลย นะคะค่ะหกสิบ เอส แอล เสื้อลูกไม้ปนเดทเก้าสิบกิโลเนาะตัวนี้ราคา สี่พันสองร้อย บาทกระสอบรีวิวจะส่งฟรีจ้า ปูน รถไฟบ๊อบไปเที่ยวให้ฟัง
เรียวมากเลยนะไลฟ์เนี้ย เรียวมาก ไม่มีทางกงทางการอะไรก็คือลงของอะไรก็ลงไปฉันจะไลฟ์สดอยู่ตรงนี้ อ่านี่ เฮ้ยเอาอะไรอ่ะ
แบรนด์
แบรนด์ อุ้ยอันนี้เหมาะกับเธอเลยคุณมุก forever
Forever twenty-one
นี่ลูกค้าไปหาแบบ ที่แปะแปะจุกใส่ได้เลย
อ่ะ
อาโกยหน่อยแอดมุกจ๋างานตัวนี้ติดตลาดอยู่แล้ว
นี่ ลูกคุณหนูมาก
นะคะติดตลาดอยู่แล้วไม่ต้องอวยเยอะน้องขายดีอยู่แล้วค่ะอ่ะแบบราชนิกูลอันนี้งานเช้าอันนี้งานค่ำ
อุ้ยสวยมาก
นี่งานเช้างานค่ำนะคะสวยอ่ะ
ไหนนอนนั่น
ดูดิ
โอ้ยนี่จำสูตร
โอ้ย
จำสูตรลูกไม้
จำสูตรหนึ่ง
จำสูตรหนึ่ง
สะบัดผ้าให้ดู
สวยนะลูกค้าน่าจะอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยบวกนะคะลูกค้า อุ๊ย เฮ้ยแม่
อุ้ย
ห่างเครื่อง
แรงมาก
ห่างเครื่องสาว สวัสดีค่ะ
ใครอะ ลูกค้าที่เข้ามาใหม่ก็พูดดิ
สวัสดีลูกค้าที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะนะคะวันนี้หนูเปิด ตู้จีนนะคะมีตู้จีนนำเข้ามานะคะเสื้อทรงสวิง
สวิง
สวิง
สวิงอะไรกริ้งเหรอ
เป็นเสื้อทรงสวิง เฮ้ย
อุ้ย
สวยมาก มือหนึ่งขายสามร้อยเลยนะ
อยากมีภาพแต่จะกระแทบ อุ้ย
ให้มันรู้ไปว่าเราคนทำงาน ใครทำงานแล้วแลไม่เปียกบ้างพูด
เสื้อคลุม
อันนี้เสื้อคลุมตัวยาวอ่ะ
คุณมุกลองใส่สิลองสวมใส่สิ
จริงเหรอ
สวย
อ่ะจริงเหรอแม่
เร็วลองสวมใส่ก่อน เอาจริงเหรอแม่
ใส่ให้ดูหน่อยใส่ให้ดูหน่อยใส่
เอฟทุกคนนี้เหรอบอส
บอสอยากได้ใช่ไหมบอส F กระสอบนี้เลย นี่อุ้ย คันอยู่ สวยสวยสวยพูดเล่นแซวเล่น พูดเล่นพูดหัวเออ
อุ้ยแรงมาก ชุดแนวโซจ
อุ้ยู อุ้ย อุ้ย
มุกสะบัดดิ
อุ้ย
สะบัดดิไม่สะบัดข้างหน้าไม่ได้สะบัดฝุ่น
สวยมา
สะบัดแบบสะบัดอย่างเงี้ย
ก สามร้อยชุดนี้สามร้อย
ตัวเก็บไว้ก่อน
สาวจีนเขาแบบ แซ่บๆแฟชั่นมาก หกสิบ เอส แอล นะคะกระสอบรีวิวส่งฟรี หกสิบ เอส แอล ค่ะเสื้อลูกไม้ปนเดทมีทั้งเสื้อทั้งเดรสค่ะปนกันแล้วก็มีจัมด้วยมีติดจัมด้วยอ๋อกระสอบรีวิวส่งฟรีเลย
กระสอบรีวิวส่งฟรีด้วย
ต่อไปเอางานอะไรแม่
เอเรียแปดเก้าเอสเนี่ย
ไหนเอามายังเนี่ย
เอามาเดี๋ยวอยู่หนุ่ม
โอเค อุ้ย
เฮ้ย
เหมือนชุดเธอที่เอฟมาจากชีเลย แรงมาก
พี่แม่ระเบิด
ฮะ
ฉี่อะไร
ชีอิน ชีป่าขาว
อุ้ย ดูหมิ่น
ขอโทษค่ะ เป็นหัวพูดเล่นพูดหัวนั่นแหละลูกค้าแบบขำๆไม่ขำพวกเขาไม่ขำ
อุ้ยน่ารัก นี่ อุ้ยขากล้องระเบิด อ่ะ นะลูกค้าใครสนใจนะตัวนี้นะคะรหัสนะคะตู้ ซี เอ็น นะ หกสิบ เอส แอล หกสิบ เอส แอล นะคะเสื้อลูกไม้ปนเดรสเก้าสิบโลจ้ะลูกค้าจ๋า สี่พันสองร้อย บาทกันเลยทีเดียว สี่พันสองร้อย บาทกันเลยทีเดียวนะคะลูกค้าตัวนี้นะ กูโบกจะไม่รู้จะโบกอะไรนะ กูโบกเป็นเสีย อ่ะ สี่พันสองร้อย บาทกระสอบรีวิวแอดมินจะส่งให้ฟรีเลยนะคะลูกค้าจ๋าฝากงานตู้ใหม่ไว้ด้วยนะสำหรับตู้ ซี เอ็น นะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยอลังมาก feel แบบเป็นเงือกแล้วขึ้นมาเมืองมนุษย์ ใช่ สนใจ เจ็ดห้าสี่ อยากเห็นป้ายนี้จ้ะอ่ะเดี๋ยวหนูเอาลงมาให้นะลูกค้าเดี๋ยวรอเอาลงมาจากตู้ก่อนตอนนี้ยังเอาลง เจ็ดห้าสี่ เป็นงานคาโก้ค่ะ คุณไม่ทำการบ้านเลยเหรอ นะคะเป็นงานคราเกอร์ เออชุดไอ้นี่ลูกค้าจ๋าอะไรวะ กระสอบกี่เผามาแล้วนะ ไหน ไหนคนไหนถามหากี่เผามาเลย มาแล้ว กี่เผามาแล้วแหมขายงานญี่ปุ่นถามหากี่เผาแรงนะ แรงนะ เกียร์กี่เผามาแล้วนะจ๊ะฝากงานด้วยนะตัวนี้นะคะ ป้ายนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นโรงงานเดียวกันทั้งหมดเหมือนที่บอสแจ้งไปเนาะเป็นโรงงานเดียวกัน คุณภาพงานเหมือนกันทั้งหมดเลย คุณภาพ
บอสหน้าแดงมากอ่ะ
แค่นี้
และหน้าเขาแดงมากอะ
คุณภาพ คุณภาพงานเหมือนกันทั้งหมดนะคะ แต่ว่าโรงงานนี้จะโรงงานเขาจะทำหลายป้ายนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นปกติของงานมือสองเนอะเพราะฉะนั้นนะคะ แต่ละตู้ป้ายอาจจะมาไม่เหมือนกันแต่ย้ำว่าคุณภาพเหมือนกัน คุณภาพเหมือนกันนะ เราเลยจะขอเรียกตู้นี้ว่าตู้ ซี เอ็น นะคะ ลูกค้าจ๋าตู้ ซี เอ็น นะ สี่สิบสอง เอ็ม แอล ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเช็คให้นะจ๊ะ เดี๋ยวเช็คให้นะ สี่สิบสอง เอ็ม แอล ลูกค้าเดี๋ยวแอดมินเปิด แปดเก้า เอส ให้ดูอีกลูกหนึ่งนะ ว่างานแบบจะเป็นยังไง อันนี้เราเปิดสดกันหน้าโกดังเลยนะคะ เป็นบอสขอบบอสเปิด test งานนะ คุย แต่ถ้ามั่นใจลูกค้าน่าจะรู้จักป้ายดีป้ายนี้กันดีอยู่แล้วล่ะ ถ้ามั่นใจอยากซื้อก็ซื้อได้เลยเพราะว่าราคาดีมากลูกค้าจ๋า ราคานี้ดีมากลูกค้าสี่ สี่สอง เอ็ม แอล แจ็คเก็ตยีนเดี๋ยวเช็คราคาให้อีกทีนะคะพี่เพราะว่าตู้เนี้ยน่าจะยังไม่มี สี่สอง เอ็ม แอล มา แต่ตู้น่าจะมีมานะคะ ตู้นี้จะเป็นแบบว่ารายการแบบจำเพาะจำเพาะนิดนึงนะ